ครับสำหรับหน้าที่ 45 นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเขียน คำศัพท์เขียนความหมายของคำศัพท์ไปก่อนนะครับ เขียนลงไปเลยนะครับข้างบนนะครับ จะ stop วิดีโอแล้วก็เขียนไปก่อนนะครับ เขียนเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะครับ Today วันนี้นะครับ There is a party for Ginger at Lisa's house. มีงานเลี้ยงสำหรับ Ginger ที่บ้านของลิซ่า There are many people at the party. มีผู้คนมากมายในงานปาร์ตี้ในงานเลี้ยง Hello everyone. สวัสดีทุกคน Welcome to the party. ยินดีต้อนรับสู่ งานเลี้ยง This party is for Ginger. งานเลี้ยงนี้สำหรับ Ginger. She is a good cat. เธอเป็นแมวที่ดี She could find a star of Gogo the King. เธอเนี่ยสามารถหาดวงดาวของ ราชาโกโก้ ได้ Hooray hey ครับก็แสดงยินดีนะครับ Mr. Brown is the one of the guests at the party. คุณบราวน์เนี่ยเป็นหนึ่งในแขกที่มาร่วมงานเลี้ยง Our friend are talking to him about his job. เพื่อนของเราเนี่ยกำลังพูดกับเขาเกี่ยวกับงานนะครับ What do you do? คุณทำอาชีพอะไร I'm a photographer. ผมเนี่ยเป็นช่างภาพ Where do you work? คุณทำงานที่ไหน I work in a studio. ฉันทำงานในสตูดิโอ What do you usually do? เพิ่มคำนี้ไปนิดหนึ่งนะครับ usually ปกติเนี่ย โดยปกติ โดยปกติเนี่ยคุณทำงานอะไร โดยปกติเนี่ยคุณทำอะไร I take photographs. ฉันก็ถ่ายรูป Do you like your job? คุณชอบงานของคุณหรือเปล่า Yes, I do. It's a lot of fun. แน่นอนสิ มันสนุกมากเลย ก็ ประมาณนี้นะครับคำแปลนะครับ อย่าลืมเขียนความหมายลงไปนะครับภาษาไทยนะครับ ครับสำหรับหน้าที่ 46 นะครับ จะเป็นการถามว่า What does he or she do นะครับก็คือเขาเนี่ยทำอาชีพอะไรนะครับ ทีนี้เนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดู การออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพทั้ง 10 คำนี้ก่อนนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากคำแรกเลยนะครับ
A photographer. A photographer. A waiter. A waiter.
A chef. A chef. A baker. A baker.
An astronaut. An astronaut.
A news reporter. A news reporter. A librarian. A librarian.
A doctor. A doctor. A veterinarian. A veterinarian. A mechanic. A mechanic.
นะครับนี่คือการออกเสียงนะครับทั้ง 10 คำนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดู การตั้งคำถามก็จะถามว่า what does he or she นะครับ ก็คือประธานของประโยคครับ แล้วแต่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับน่าจำได้นะครับว่าอะไรใช้กับอะไร คำตอบก็คือ he she เนี่ย is ตามด้วยอาชีพ อาชีพที่มี an ด้วยนะอย่าลืมนะครับ ด้วยอาชีพนะครับ อันนี้คือการ ประโยคสร้างนี้ถามอาชีพครับ What does he or she do นะครับ He is she is เอาดูภาพนี้กันนะครับ ภาพแรก จากรูปเนี่ย ไม่ชัดเจนดีกว่าเอารูปนี้กันนะครับ รูปนี้นะ นี่นะครับ รูปสีเหลืองนี้นะครับเรามาดูนะ ถามว่า what does he หรือ she นะผู้หญิงก็คือ she do ถาม she ตอบ she she is ย่อนะ she's บอกอาชีพก็คือ a news reporter คนรายงานข่าวนี่ แบบนี้นะครับ ก็น่าจะทำได้นะครับ ไม่ยากนะครับลองดูนะ ครับสำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่ 51 นะครับ ตอนที่ 2 นะครับ เริ่มด้วยคำถามของมันเลยนะถามว่าอะไรนะค่อยดูภาพและขีดถูกคำตอบที่ถูกต้องนะครับเขาถามว่าอะไรถามว่า What does he do? What does he do? เขาทำอาชีพอะไรนั่นเองนะครับ ก็เราได้เรียนผ่านมาแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าจำคำศัพท์ไม่ได้ก็ลองดูนะครับ มันจะมีอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเขียนเพิ่มไปนิดนึงนะครับ ความหมายนะครับคำที่เพิ่มเติมจากหน้าที่แล้วนะครับเอาเป็น sales clerk นะครับ ก็คือเสมียนนะครับ เสมียนก็คือคนทำบัญชีทำคิดเงินในพวกนี้นะครับ ต่อไป typist นะครับ typist คือนักพิมพ์ดีดครับ ก็เป็นเครื่องพิมพ์ดีดครับเครื่องพิมพ์สมัยก่อนนะครับ ที่เหลือก็คำศัพท์ก็น่าจะรู้กับตามภาพที่แล้วนะภาพหน้าที่แล้วนะที่มีภาพกับการออกเสียงไปแล้ว ก็ลองดูนะครับสำหรับนะครับงานนะครับเพิ่มเติมนะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยตั้งคำถามและคำตอบนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ What does she do? She is a nurse นะครับนี่คือตัวอย่างครับแต่ต้องตอบจากภาพนะครับเดี๋ยวจะให้หมายเลขไปนะครับทุกคนจะได้ภาพไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนเนี่ยเลือกเอาเลยนะครับว่าจะเลือกภาพไหนนะครับห้ามซ้ำครับ โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์เป็น A B แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวเองนะครับ ลองดูนะครับ มีคะแนนเป็นคะแนนเก็บนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องทำทุกคนนะครับดูจุดสังเกตตรงนี้นะครับที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ he หรือ she นะครับ แล้วก็ตามด้วยอาชีพนะครับที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ he หรือ she ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่สีเหลืองนะครับที่เราต้องเปลี่ยนครับ นั่นคือวิธีสังเกตนะครับ ก็ลองดูนะครับ สงสัยอะไรถามได้เลยนะครับ